Dow บริษัทชั้นนำระดับโลกด้านวัสดุศาสตร์ ให้ความสำคัญกับการสร้างพลเมืองคุณภาพเพื่อเติบโตเป็นกำลังสำคัญในการสร้างสรรค์จังหวัดระยองให้เป็นต้นแบบเมืองแห่งความสุข โดยร่วมมือกับสถาบัน อาร์ แอล จี รักลูก Learning Group ดำเนินโครงการ Dow EF พัฒนาเยาวชนสู่ความสำเร็จเพื่อระยองผาสุกร่วมกับภาคีเครือข่ายในจังหวัดระยองมาตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งทุกภาคส่วนที่เข้ามาร่วมมือกันต่างเห็นว่าทักษะสมองส่วนหน้าหรือ Executive Functions เป็นทางออกสำคัญที่จะช่วยส่งเสริมภูมิคุ้มกันชีวิตพร้อมกับป้องกันและแก้ปัญหาเชิงรุกที่เกี่ยวเนื่องกับเด็กและเยาวชนไทย ตลอดช่วงระยะเวลาการดำเนินงานที่ผ่านมามีผลสัมฤทธิ์มากมายที่เกิดจากโครงการ อาทิจัดอบรมให้ความรู้แก่แกนนำชุมชนแล้วกว่า หนึ่งพันหกร้อย คน ซึ่งบางส่วนได้กลายเป็น EF Facilitator ช่วยขยายการขับเคลื่อนงานในพื้นที่ เผยแพร่องค์ความรู้ EF สู่ภาคการศึกษา สถานศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก หน่วยงานสาธารณสุข และประชาชน ขยายความรู้สู่เด็กปฐมวัยมากกว่า สามหมื่น คน และยกระดับการขยายความรู้จากเด็กปฐมวัย สู่เด็กประถมศึกษากว่า เจ็ดร้อย คน มีศูนย์ระยอง EF Center โดยเทศบาลเมืองมาบตาพุดเป็นพื้นที่ศึกษาดูงานให้กับที่อื่น และขยายผลโมเดลความสำเร็จสู่จังหวัดอื่นๆ เช่น กรุงเทพมหานคร ด้วยความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของทุกๆภาคส่วน และเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการสร้างพลเมืองรุ่นใหม่ของจังหวัดระยองที่มีคุณภาพ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการ Dow EF พัฒนาเยาวชนสู่ความสำเร็จเพื่อระยองผาสุก โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานกรรมการ คณะทำงานได้ร่วมกันกำหนดแนวทางการขับเคลื่อนงานระดับจังหวัดแบบมีส่วนร่วมขึ้น โดยมุ่งเน้นผลักดันให้กิจกรรมส่งเสริม EF อยู่ในแผนยุทธศาสตร์ระดับจังหวัด บูรณาการการดำเนินงานในระดับนโยบายสู่การปฏิบัติ สร้างและพัฒนาเครือข่ายให้ดำเนินโครงการและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ขยายองค์ความรู้สู่บุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย และพัฒนา EF Change Agent ทั้งในระดับอำเภอและระดับจังหวัด สิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวกำหนดทิศทางการขับเคลื่อนงานอย่างเป็นรูปธรรมและมีความชัดเจนที่ต้องอาศัยการบูรณาการทำงานจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการขยายความร่วมมือไปสู่พื้นที่ต่างๆเพื่อให้เข้าถึงครอบครัวชาวระยองสอดคล้องกับการเป็นจังหวัดต้นแบบแห่งการพัฒนาเด็กด้วยการส่งเสริมทักษะสมอง EF ด้วยวิสัยทัศน์และการเล็งเห็นถึงประโยชน์และผลสำเร็จของโครงการที่จะเกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองซึ่งเป็นประธานโครงการจึงได้กำหนดนโยบายให้มีการขับเคลื่อนโครงการโดยขยายผลจากอำเภอเมืองและอำเภอบ้านฉางครอบคลุมทุกอำเภอในจังหวัดระยอง กลุ่มบริษัท Dow ประเทศไทยร่วมกับจังหวัดระยองจึงได้จัดพิธีประกาศเจตนารมณ์ความร่วมมือระหว่างภาคีเครือข่ายการขับเคลื่อนการพัฒนาทักษะสมองส่วนหน้า Executive Functions ในเด็กเยาวชนจังหวัดระยองภายใต้โครงการ Dow EF พัฒนาเยาวชนสู่ความสำเร็จเพื่อระยองผาสุกเพื่อร่วมผนึกกำลังสนับสนุนการสร้างเด็กดีและเด็กเก่งให้พวกเขาเติบโตเป็นพลเมืองที่มีความสามารถในการคิดเป็นทำเป็นเรียนรู้เป็นแก้ปัญหาเป็นอยู่กับคนอื่นเป็นและมีความสุขเป็นเพื่อพัฒนาบ้านของเราไปสู่สังคมที่มีคุณภาพอย่างยั่งยืนต่อไป